โอเคครับ แล้วนี่ก็ เราก็เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ที่เกียวโต เป็นโรงแรมของเครือดุสิตธานีนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันนะครับ นี่ จองเอาไว้ก็เป็นเตียงคู่นะครับ ก็จะแบบนี้ มีพื้นที่ แบบนี้เลย มีสอดกระเป๋าลงไปในนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีทีวีอยู่ แล้วก็มีน้ำเหมือนกับ โรงแรม5ดาวเลยนะครับ แล้วก็มีส้วม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เยี่ยมไปเลย โอเคนะครับ เข้าญี่ปุ่นมากี่ปีจ้า
อุ้ยเอาเลย เอาเลยเอา ห้าถ้วยจัดการ
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้ไงถ่ายให้ ห้าถ้วยจัดการเลยจ้า
5ถ้วยใส่5ถ้วยดิ
ใช่ใส่ไปแล้วห้าถ้วย
เศร้ายัง
เอ้
เศร้ายัง
ยเชฟ
เศร้ายัง
ซาวแล้วจ้า จะซาวอีกก็ได้แล้วแต่
เธอใส่ได้ยัง5ถ้วยหรอ
ห้าถ้วยเต็ม
ชัวร์นะถ้าเกิดมาโทษว่า
น้ำแกงมันอ่ะใช่ไหม
เธอไอ้นี่นะ
หรือน้ำจิ้ม
ให้อ่านชิม
ถ้าเธอจะชัวร์นะ5ถ้วยอันนี้เลยเหรอ
ห้าถ้วยชัวร์ใช่ค่ะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์พันแสนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันน่าจะเป็นหัวเชื้อมั้งหมาหนูคิดว่า
อันนั้นก็ไปนะ
ชัวร์เปล่า แต่มันยังไม่ถึงขีดอ่ะ เฮ้ย ใช้นิ้วจิ้มด้วยไหนดูซิ
น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ
มา
นี่ฮะ
ถ้าเกิดว่า มันออกมาเป็นอะไรต้องไม่ใช่หนูแล้วนะ
แล้วตกลงห้าถ้วยยัง
เรียบร้อย
ถ้าผิดพลาดก็คือเธอไม่5ถ้วย
ห้าถ้วยแน่นอนนับแล้วล้านเปอร์เซ็นต์พันแสนล้านเปอร์เซ็นต์ห้าถ้วย
ไม่5 ถ้วย นี่ เฮ้ยโอ้โหออกเร็วเร็วมือเลยเหรอเขาแค่นิ้วพอ
เยอะไป
มาหนูใช้
เยอะไป
ไม่มาแต่ว่ามันมีเลขอยู่น่าจะใกล้เคียง
ไม่ใช่เธอต้องรู้ว่าเนี่ยโวยเกิน
เพราะมันห้าถ้วย ไม่มาแต่มันมีเลขอยู่นะ เลขอยู่มันพอดีห้าพอดี
นี่ไงเดี๋ยว
มาห้าพอดี ห้าพอดี
เชฟรุ่นเก่าถอยไป
มาอย่าเดี๋ยวมันโทษม้าเอาตามเลยเดี๋ยวมันโทษม้า
เอางั้นเหรอ
<laughs> เอางั้นเลยม้าเดี๋ยวมันโทษม้า ถ้าเกิดพลาดโทษคนนี้นะครับ คนนี้
เออ
อันนี้คือเราจะมาถ่ายทำรายการ เจ๊ไฝกำลัง <laughs>
ดึงหน่อยดึง
แน่ ถ่ายทำรายการ คนเข้าครัว
มีไอ้นี่ไหมมี
โอ้นี่มัน
ที่ ยกอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยมาอุ้ย
หม้อแรงดันเอ้ยหม้อแม่เหล็กแม่เหล็ก
มา
อะไรแบบ
เอกนึกไปหานี่ให้หน่อย อาไปหาเนี่ยไปเปิดกระเป๋าแล้วก็เอาไอ้พวกซองที่มาพกมาที่บอกว่า มี ที่ไอ้เฮียงมันซื้อแล้วมาก็ซื้อตามมันมีก๋วยจั๊บมีผงรสดีอะไรนั่นน่ะเอาพวกนั้นมา ตอนนี้คือ
หนูว่าต้องเอามาลงใหม่ทั้งหมดแหละต้องจัดใหม่หมดกระเป๋าอ่ะ
ที่เราจะใช้
หนูตอกไข่กี่ใบดีคะ
ห้า มากี่ใบอ่ะ
พี่หนุ่ม
1 2 3 4 5มา2แพ็คใช่ไหม ห้าใบเอาใหญ่หน่อยดีกว่า
ทำไม
สี่ใบก็ได้สี่ใบสองที่
ไม่มีใบใหญ่เลยมั้ยมีแค่เนี้ย
ลองพอเลยวะ แล้วเกิดเราใส่น้ำแกงนั้นทำไง
ที่มีเครื่องครัวให้ทุกอย่างเลยครับ มีหม้อหุงข้าว มีกาน้ำกากาแฟนะครับ แล้วก็กา
นั่นน่ะสิ
น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ มีไมโครเวฟ
ก็เลยหาเซเว่นไม่เจอ
มี เตา อบนะ
แล้วก็ขอหาดูซิว่ามีกรรไกรไหม
แล้วก็มีตู้เย็น
ง่ายง่ายๆเราแกะถุงมาม่ามาเป็นน้ำซุปจบ
มีทุกอย่างเลย
กรรไกรเขามีไหม
มีขาดไปด้วยนะครับ
ใส่คนละกินไม่กินเนาะ
สี่ใบสี่ใบสองชาม
ข้ามแล้ว
เอา
ไม่เราจะหาห้องนอนเราก่อน ห้องบนมันสามเตียง ดูแล้วมีแค่
นอนได้กี่คนอะ
นอนได้แค่สามคน
ใครเปิดประตูอ่ะ
บ้าเหรอเธอเตียงยาวอย่างนี้เลย
โอ้ยมีประตูหนึ่ง
ยาวหายไม่ดูดิ ตัวเองไม่ขึ้นไปพูดว่า เตียงมันเตียงเล็กสามเตียง
ที่นอน ห้องที่หนึ่งนะครับ 2เตียงนะ ที่นอนห้องที่2ก็เป็น4เตียงนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่อาบน้ำ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ก็เป็น2 4แล้วนะ และตรงห้องตรงนี้ก็เป็น6แล้วนะครับ นี่ส้วมนะครับ ลงไปประตูที่ นี่คือที่ทางขึ้นข้างบนนะครับ ใครวะ อันนี้ก็คือเป็นเอามาไหว้คนที่ตายที่นี่นะครับ บูชา นี่ก็เป็นห้องเล่นไพ่นะครับ เป็นกระจอก อันนี้ก็ เป็นเตียง3เตียงก็เป็น 2 4 6 7 8 9แล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้เปิดประตูไปไหนนะครับ โอ้ดูที่ว่างอีกครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างนอกกันให้ด้วยครับ โอเคนะครับ
เช็ดไม่เอาถ้วยก่อน เอาถ้วยจะเอานี่ไป
ฉ่ำไหม จอใหญ่เลยฉ่ำไหม เฮ้ย จับไม่ได้อะดิ ฉ่ำไหม น่าฉ่ำ ฉ่ำปะ ฉ่ำปะ ไม่ฉ่ำหรอ
จอที่บ้านหนูใหญ่กว่า
โอ้โหบ้านเราใหญ่กว่าอีกเหรอ ไม่มี เด็กไม่เคยเห็นเลยใหญ่กว่านี้เลยเหรอ ตรงปกปะ ได้นะ
แต่ว่ามันมีดับกลิ่นอยู่ เวลากดน้ำมันจะมีน้ำไหลใส่ตัวสีฟ้าข้างบนแล้วก็มีตัวฉีดดับกลิ่นอยู่บนหัวอยู่
หรือว่าน้องยังไม่กินใช่ไหมจะเอาของน้องไปกินก่อนไหมเดี๋ยวมาทำ
หนูไม่กล้าเดี๋ยวน้องชอบทุบน้ำลายใส่
ไม่ใช่
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ใช่น้องยังรอช้อนอยู่
จะได้ถุยน้ำลายใส่ บะหมี่จะได้เย็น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 ไงตอนนี้มันร้อนอยู่ ถุยน้ำลายมันจะได้เย็นไง
ข้าวก็สุกแล้วทันที นี่แหละเว็บให้เขาเลยได้เลย
ไข่เจียวมันมีฟองอ่ะ
เออดิก็น้ำมันไงนั่นไงเอาตอนเนี้ยไม่ได้มีฟองเลือดเยอะจริง
งั้นอดกินกินว่าจะกินป่ะกินไหม ไม่กินนะโอเค จะได้ไหมเจ๊ขอไปกินไข่เจียว
นี่เลยเย็นจังวะ
ไม่หมุนไปน้ำร้อนดิจุ่ม ร้อนไหม
ไปให้หมดกันน้อย
แล้วไงแล้ว
ป๊าเก่งทางด้านแบบเครื่องยนต์ อาแปะเก่งเยอะ อาแปะเก่ง
อยู่น้ำบอกป้า ป้าหาน้ำให้ลูกหน่อย
แล้วเจ
กระติกน้ำได้เอาลง
เจเก่งอะไร
เจรอรับทุกอย่างรอรับผลประโยชน์
รอกิน
รอนั่งรถ
เจก็ต้องเก่งอะไรสักอย่างด้วยสิ
รอดู GPS รอทุกอย่าง
สามเตาเนี่ยเตาไหนแรงสุด
ปรับร้อนไม่ได้เหรอ
เอามันยังไม่ร้อนอีกเหรอ อ๋อต้องหมุนมันนี่อ่านผิด
ว่าอยู่เย็น
ย้ายไปฝั่งนู้นเพราะว่า
ป้าเจ๊ขอบ
อันนั้นเนี่ย
มือของใครเนี่ย
ไปกันก่อนนะลูกนะ
แล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่อากิฮาบาระนะครับ ที่โตเกียวนะครับ แล้วก็เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยนะครับ มีหิมะแล้วนะครับ ทุกคน หิมะโปรยปลายมาใหญ่เลยนะครับ นานนานๆปีที่จะมีนะครับ หิมะที่โตเกียว กลางอากิฮาบาระเลยนะครับ ผู้ประสบภัย
ไปยังไป ทางไหน
ทางนี้ ข้ามถนนเนี่ยแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆคุณจำไม่ได้จำได้ เฮ้ยเอกดูฝรั่งดิแม่งตื่นเต้นกับหิมะใหญ่เลย
ไปทางไหน ค่อยๆเดิน
ข้ามถนน
เราข้าม
ไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นหิมะกันที่ อากิฮาบาระ เห็นสักทีนะ ตามหาตั้งนาน
โตเกียวนะไม่ค่อยมีหิมะ
ตามหาตั้งนาน
แต่นี่8 ปีมีหนึ่งครั้ง เนี่ยมันตกมาอีกแล้ว ส่องไปทางนู้นแหละจะ เห็น ที่พวกมันเยอะๆ แต่ไม่มีไฟ เวลาพูด มีควัน นี่ไงเปียกๆ มีหิมะ ไปยัง
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ ที่พักนะครับ แล้วก็หิมะตก แรงมากๆเลยนะครับ ดูนี่นะ
ไอ้ป้าง
หิมะตกเยอะเลยนะครับ
เดินช้าจัง เดินช้าจัง
เราเดิน ผ่าน
วันสุดท้าย ที่จะอยู่ที่โตเกียวนะครับ ก็ได้มาเจอหิมะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเราตามหิมะมาทุกปี ปีนี้ก็ มาได้เจอกันที่โตเกียวเหมือนเดิม8 ปีที่แล้วก็
แพ็คของผิดพลาด
มาเจอกันครับ ที่ย่านอาซากุสะนะครับ
แพ็คของผิดพลาดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
วันนี้มา อากิฮาบาระนะครับ สมใจนะครับ สมใจไหมเนี่ย
คนนี้เหรอ
สมใจไหมเนี่ย
สนใจไหมเนี่ยหิมะ
ฮะสมใจนะ
สนใจไหมสนใจที่ไหนล่ะ ไม่ใช่สมใจสนใจที่ไหน เออข้อดีของรถเข็นเด็กเนี่ย อันเนี้ย มันมีโช้คมันก็เลยปีนฟุตบาทแบบ ประมาณสักแค่เนี้ยได้ แต่ของม้า รถเข็นนะไม่มีโช้ค มันก็เลยปีนไม่ได้ที่มันที่อัดหน้าทิ่มก็เป็นเพราะว่า มันไม่มีโช้ค
โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอา
เคยเห็นที่ไหนวะ
<laughs> ที่อลิสไง ถ่ายกับอลิส นี่ขวัญใจอลิสเขา
นี่เครื่องดูดฝุ่นนะเนี่ย
ไม่ใช่ ชาร์จตัวนี้แหละ
โอ้
ตามันร้อนอ่ะ
ตามันร้อน
ตาเป็นดิจิตอลไง
เป็นจอ
ก็บอกว่าตาเนี่ยแสดงอารมณ์ 48,000
บินบินบินให้ดูบินให้อาม่าดู
บินบินนะบินสิปากไม่มี
อารมณ์เอง
จับจมูกจับจมูก จับจมูก เบาๆสิเบาๆเบาๆเฮ้ย เปลี่ยนชุดได้นะ มีชุดตามทุกเทศกาลเลย
อะไรนะ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรไม่รู้
พูดอะไร
เดินลงมาดิ
ไม่ลงเหรอ ไม่พอไม่พอ
ถ้าลูบหัวล่ะรู้ตัวไหม
เกาหาง
ไม่ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวลองลูบหัวรวมจะรู้สึกอะไร